คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC 15 ประเทศ มีมติเห็นชอบเรียกร้องให้รัฐบาลทหารเมียนมาของพลเอกมินอองไลน์ยุติการใช้ความรุนแรงต่อประชาชน และมอบอิสรภาพให้แก่นักโทษทางการเมืองทั้งหมด รวมถึงนางองซานซูจี อดีตผู้นำรัฐบาลพลเรือน โดยมี 12 ประเทศให้การรับรอง โดยมีจีน รัสเซีย และอินเดียที่งดออกเสียง ทำให้มติผ่านการอนุมัติ เนื่องจากไม่มีสมาชิกถาวรชาติใดในบรรดา 5 ประเทศของ UNSC ออกเสียงคัดค้าน ซึ่งนับเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการในรอบ 74 ปี ที่ UNSC ผ่านมติเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมียนมา โดยย้อนกลับไปเมื่อปี 2491 คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ มีมติเสนอแนะให้สมัชชาสหประชาชาติ หรือ UNGA รับรองเมียนมา ซึ่งในเวลานั้นใช้ชื่อว่าพม่าเข้าเป็นสมาชิก